สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับสงค์ ช่ำนาญอีกแล้วครับท่าน มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้อง มาเข้าเวรครับ 7 วันอันตราย อยู่ปากทางสามแยก ศาลาแดงบ้านผักบุ้ง มารายงานการจราจรให้พี่น้องได้รับทราบครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 เมษายน 2568 ครับ ตอนนี้ก็เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีครับ เริ่มมืดแล้วครับผมนี่ จราจรก็ ตอนนี้การจราจรก็ถือว่าปกติครับ นะ ก็รถก็มาเรื่อยๆครับ แล้วก็ยังมีประชาชนครับ พี่น้องเฮาก็ยังเดินทางสัญจรไปมาเนาะ บางคนก็ขับรถเข้าไปเล่นน้ำในศรีสะเกษ บางคนก็ไปอำเภอราศีสไลยครับ การจราจรก็ถือว่า วิ่งสะดวกสบายครับพี่น้องนี่ วิ่งสะดวกสบายครับผม อากาศก็ดีครับมื้อนี้ บรรยากาศดีมาก บ่มีฝนครับ เอาจากหน่อยนึง <laughs> ตอนนี้เพื่อนๆ อปพร ก็มาแล้วครับผมนี่ ตรงนี้ก็เป็นถนนราศีสไลยอุทุมพรพิสัยครับผมนี่ ถนนเส้นนี้ครับ เป็นถนนใหญ่ นี่ครับ ทางนี้ก็อุทุมพรพิสัยครับผม ส่วนทางนี้ก็ราศีสไลยครับ นี่ รถแล่นมาแต่ราศีครับพี่น้องนี่ หลายคัก เพิ่นมาแต่ไปเล่นน้ำครับ ไปเล่นน้ำอยู่แม่น้ำมูลที่อำเภอราศีสไลยเนาะ นี่กำลังหลั่งเข้ามาครับผม แซวเลยครับผมนั่น <laughs> เนี่ยขนาดค่ำแล้วก็ยังเล่นน้ำอยู่พี่น้อง เพิ่งเลิกงานบ่ ส่วนรถที่มาจากอุทุมพรเนี่ยบ่ปานใดพี่น้อง มีห่างๆครับ แต่ว่าคันฝั่งราศีนี่หลายแฮงครับผม เพราะว่าเพิ่นไปเล่นน้ำอยู่ลำน้ำมูลนะพี่น้อง ที่อำเภอราศีสไลยครับ ที่หาดทรายดอนแก้วนั่นแหละ เดินทางมาเที่ยวนะ มาชมมาเที่ยว เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับผม ของอำเภอราศีสไลย เพิ่นจัดขึ้น เพื่อต้อนรับเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะเลยครับ นี่ครับ รถที่มาจากอุทุมพรนี่ ห่างครับผม แต่ว่าคันมาจากอำเภอราศีนี่หลายพี่น้องนี่กำลัง ตามตูดมาเลยครับผมนั่น กำลังไล่มาแล้วครับ นี่ครับพี่น้องนั่น กำลังมาแล้วครับผม จากอำเภอราศีนะ เอาไปใส่หน่อยเนาะ
ไปเล่นน้ำจ้า
โอ้ไปเล่นน้ำใส่ล่ะนั่ง โอราศีสไลด์ ตอนนี้มีรถโรงพยาบาลครับจากโรงพยาบาลราศีสไลด์ครับมารับ ผู้ป่วย อยู่ใน ตำบลหนองอึ่งนี่แหละครับ การจราจรถือว่าตอนนี้ ตัวนี้กำลังจะไปเล่นน้ำครับอยู่หาดทราย แก้ว ลำน้ำมูลนี่ไปเล่นน้ำที่อำเภอราศี โอ้ระวังเด้อระวังเด้อ รถโรงพยาบาลมารับผู้ป่วยครับ ไปแล้ว เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบพระคุณสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมครับขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งครับร่ำรวยรวยครับ มื้ออื่นกับวันที่16แล้วพี่น้องขอให้ทุกคนโชคดีโชคดี